น้ำหนักดีอยู่ ก็นี่นะครับของเจ้าเมื่อเช้าที่เกี่ยวมา เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ตีว่า เจ็ดพันหกร้อย ได้ไป ห้าเกียนแปดสิบสี่ไม่พอหกเกียนขาดหน่อยนึง เป็นเงิน สี่หมื่น สี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ของตะเดช ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามกานชาวนา พา Seed x.1 แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ไปเก็บงานให้ป๋าเดชสักหกเจ็ดไร่ ติดกับนาเราเองนะฮะ วันนี้ไปกับจ่าบอมครับ ก็โอเคครับ ถึงแปลงนาแล้วนะครับผมนี่นาอยู่นี่เขาบอกว่าแปดห้าแต่ไม่ใช่ครับ เขาเอาข้าวปลูกมาให้ทำให้ณเดชน์ทำให้คราวนี้นะ แต่มันไม่ใช่แปดห้าครับเป็นข้าวอะไรก็ไม่รู้ นะฮะแล้วก็เนี่ยอยู่ติดกับโฉงหน้าพ่อผมนะเขาแกหมักเทือกไว้ดำพรุ่งนี้ ก็ตั้งแต่เกี่ยวไปอะที่ว่าเกี่ยวแล้วเอาหกสิบปั่นตามตูดอะเนี่ยครับเป็นอู้หลายวันแล้วนานฟางยุ่ยเน่าหมดแล้ว คือเราเตรียมดินดียังไงข้าวก็ดีครับ หมักเทือก ไม่ใช่เอาแบบเสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้จุดไฟปั่นปุ๊บหวานต่อเลยกันไม่ดี ยิ่งทำก็ยิ่งจมอย่างนั้นนะฮะ ดินไม่ได้พักฟื้นบ้างเลยอ่ะไม่ดีหรอกครับ ครับลงเกี่ยวแล้วนะครับ อืม แปลงนี้ประมาณหกหรือเจ็ดไร่นี่แหละครับ ติดกับนาผมนู่นนาเราอยู่ฝั่งนู้น ครับเดี๋ยวมาดูข้าว แต่เม็ดก็เหมือนนะ แต่ลักษณะ อาจจะอยู่ที่ความสมบูรณ์หรือเปล่าแต่เจ้าของนาเขาบอกว่า ไม่ใช่แปดห้า ต้องดูว่าอายุเท่าไหร่แต่เมล็ดคล้ายๆกันนะ แล้วยังไงก็ได้เกี่ยว ทำนั้น วันนี้ก็คึมๆหน่อยนะครับแต่ร้อน แต่ก็ไหลดีอยู่เลยครับ แต่พวกลักษณะใบเบยอะไรเนี่ยเขาไม่เหมือนแปดห้า แต่ไหลดีนะ ไหลพอได้เลยล่ะ เมื่อกี้ผมคุยกับเจ้าของนาเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเขามองเปรียบเทียบกับเจ้านู้นนะเจ้าตรงหัวทางตรงนู้นนะเขาทำแปดห้าแต่ผมมองในสายตาถ้าต้นก็ไม่เหมือนเหมือนกัน แต่เม็ดอะคล้ายๆกัน ใช่ไหม ใช่แปดห้า
ไม่ใช่
เพราะว่านานๆก็ทำแปดห้าเนาะ ลักษณะต้นไม่เหมือนแต่เม็ดคล้ายๆเหมือนกันนะ
อืม
เม็ดอ้วนๆคล้ายๆเหมือนกัน
แต่ถ้าเม็ดมันไม่ค่อยนั่นนะ
เออ
เม็ดไม่ค่อย ใหญ่อย่างเขานั่นนะ
ใช่ แต่ลักษณะต้นนี่ไม่เหมือนเลย
โอ้ยรีบร่วงบานเลยมันเป็นแต้เต็มไปหมด
เออเย่งเยอะด้วย เออได้เกี่ยวแต่ก็ไหลดีนะ
บอกแก้วสี่เกียร์น่ะ
โอ้โหเคยไงเอา
ฮะ
กี่ไร่ไม่ทำแปลงเนี่ยหกหรือเจ็ดไร่สิเจ็ดเจ็ดเหรอ
เจ็ดกว่า
เดี๋ยวรู้
แต่มันไม่ต่ำหกเกียร์นะ
อืม
เจ้า
โผล่แล้วครับ แหม่โหลไปหน่อยครับนึบๆ ร้อยเจ็ดวัน โอ้ยังอมเขียวอยู่เลย
แล้วเราดูยังเขียวถ้าไม่ดูตามันไม่ดีมันก็ว่าเขียวใหญ่เลยนะ เฮ้ยพอได้เขียวจัดมากนะ
เออเออต้นมันสดอยู่เลยอ่ะ
เออ
ร้อยเจ็ดวัน โอ้โห
ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ข้าวอะไรก็ไม่รู้
เปล่า
แล้วพุ่มแรกประมาณสองเกียน
ไม่หล่นนะกีนะแต่ไม่หล่นจะบอกเขียวไม่หล่นนะ
น้ำหนักดีอยู่ ยังเหลืออีกครับเนี่ย ก็ไปครับลุยกันต่อ เออตีฟาง ยังไม่ค่อยไหลนะเพิ่งเดินมาเกี่ยวมาแค่หัวมุมนี้นิดเดียว ไหลดีอยู่ครับน่าจะได้ใกล้เคียงประมาณหกเกียร์นะ ดันเข้ามุมแล้ว ก็ไปครับเดี๋ยวเทก่อน นี่ฮะ ประมาณสองเกียนเนียนๆ ก็ตีว่าได้สี่เกียนแล้วครับ
กินเลย มา
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับ
เออ
เกี่ยวก็ได้
มาถามว่าจะกินข้าวอะไร
เอาผัดหรือน้ำ
ฮะ
ผัดหรือน้ำ เดี๋ยวผัดก็ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเปิดน้ำ ซัมเมอร์หน่อย เมื่อเช้ามาผมปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผมไปสองลูก แปลงนี้โฉนดเจ็ดไร่แต่เนื้อน้ำไม่ถึงครับหกไร่กว่า คราวนี้เด้งมาไงไม่รู้เนี่ย เนี่ยน้ำไม่เช่าแฉะ นี่ครับ แปลงนี้สู้แปลงนอกไม่ได้สู้แปลงใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าตอนเล็กๆรีดน้ำไปหน่อยครับแต่ปุ๋ยก็ให้เยอะพอกันนี่ฮะ แต่ก็ต้องดูตอนเกี่ยวอีกทีอาจจะได้ความเต่งความแก่งแต่ก็ไม่ถึงกระชั่วไม่ขี้เลอะไรขนาดนั้น โอ้ยเด้งมาไงงง ไปพี่วิไม่น่าใช่เด้งมันอยู่ในกอข้าวดิ เนี่ย หรือเขาจะงามพุ่งในแต่ละใบ ผมก็คิดว่าอีเด้ง แต่มันอยู่ใน เนี่ย <laughs> ดูดิ เออไม่น่าใช่อะ หรือเขาออกส่งเข้า เนี่ย ดูดิเป็นอย่างเงี้ย แล้วโผล่เพ เต็มไปหมดเลย คงไม่ใช่อีเด้งอ่ะ มีมั่งแต่น้อยแต่อยู่ในกอข้าวนะ ข้าวปลูกก็ชุดเดียวกับนานอกเลยครับไม่ได้ว่ามากับข้าวปลูกนะ เพราะว่าถ้ามาก็นาพื้นใหญ่ก็ต้องมีเพราะซื้อมาด้วยกันน่าจะแบบ งามแปลกๆนะแปลงนี้ ไปเดี๋ยวเปิดน้ำก่อนครับ ครับเปิดไปแล้วสอดบ่อเก่าดูดิน้ำในบ่ออืดขึ้นมาเต็มวงอ่ะ อันนี้เป็น มีไฟฟ้าเข้ามาก็สบายหน่อย ครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับนางเดช ก็ถ้ากระทงนี้นะครับอันเดียวยาวๆเนี่ยนะฮะถ้าได้โผล่อุ้มก็มีสิทธิ์ไปลุ้นหกหกเกวียน แต่เดี๋ยวดูตั๋วได้ครับเพราะเรามาเข็น เดี๋ยวไงรอดูครับ หกเกียร์ตายลาบ ไปลุ้นราคาอีกทีเถอะ
แล้วไปเกี่ยวค่อยต่ออ่ะ
ไปของไปของโน้นต่อ
แดดดีพรุ่งนี้ก็กระซวกเลยเนี่ย
อืม
โอ้แล้วมันจะมีมันจะลงได้ไงเนี่ย โอ้ มันก็ดูเอาสิ แต่แดดดีๆแต่ฝนมันไม่ตกก็
นะครับเขามาขอฟางให้ควายฟางหญ้าหายากฟางก็หายากมาเอาฟางที่นี่
ของแดดนั่นแหละ
นี่ครับ
โอ้โห มันไหลเลยกูก็
หกเกียน
จะได้หกเกียน เออ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไงรอฟังราคานะครับผม เดี๋ยวดูใบบิน วันนี้เราไปล่านะครับก็ไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มีข้าวไปกินแล้ว